สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังอมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาสยธาปินามะภรวาปุริโสสมินชิตังวาปาหังปัสสารายะ ปัสสาริตังวาพาหังสมินจายะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส มหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวะอปราทิตสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกามกังสุสารทิวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาเต อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจามเนชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุงสยทัพพิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทัพพิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิคิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสรุกังมนสิกโรธาปัสสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโรกามนุกัสสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริกปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวาเนกาปิราวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตมัตหุงสหัสสังอัตสัตตริงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะ วาวาคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาภูมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจัสหาสาเหมวตา ยัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไกโกเวปุลลสานิเวสนัง พโยนังสตสหัสสังยัคขานังปเยรุปาสติกุมพิโรราชาไกโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตถารัโทปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทังขีนันจาทิสังราชา วิรุฬโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตถระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาทังสุวะเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกรรมเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะโรสุริยวัชชะสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัจฉกากัมปราสตระอาคูปายคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัตถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคาราเจสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนมาชาปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราตนเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังราหุภัทธามุปาขมุงสมโยธานิภัตตันเต ภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวานุนาเทวาโสโมจยาสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสามาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวะอาคูมันทาวราหกาวสุนังวสโวเสโทสักโกปะคาปุรินทโททาเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชรามกิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวานเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามานามหาสมานา มนุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทากุหรโยเทวาเยจาโรหิตาวาสิโนปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตะขยหะปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธมัทธหาราคจามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปจุนโนโยดิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสทาโจตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวายเยนะอาคันชุงเยจันเยถริสาสหะปวุฒาชาติมาคีรังโอคาตินามนาสวังทะเคโมฆาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามามาปรมาโตจัปปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติงวานังสหัสสะพมมาโรกานังมหาภุมมาพิธิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสระอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมหามเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถากันหาถาพันธถา ราเคนะพันธมัตตโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจาสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุตัวสยังวเสทันจัสสะพังอภิญญายะวาวากิตวานจักขุมาตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาระเกหิปะกามุงเนสังโลมาปิอินทยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสาธุ